สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะ จะพาไปเบิ่งว่า ตำบลหนองเรือนี่เฮามีแหล่งท่องเที่ยวอีหยังแหน่ เฮาสิพามาเบิ่งว่า พามาเบิ่งว่าตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ตำบลหนองเรือนี่มีแหล่งท่องเที่ยวหยังแหน่ตั้งแต่น้องจอยมาอยู่ตำบลหนองเรือเดี๋ยวมื้อนี้ผม จะพาน้องจอยสาวลาวเนาะ ไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลหนองเรือมีอีหยังแหน่ครับผมสถานที่สำคัญเลย ไปเฮา ไปกันเลยครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งให้หมดทุกหม่องเลย โอ้นี่เราเจ้าของโรงงาน ทายหม่องใดเดี๋ยวจะถามเจ้าของโรงงานก่อน
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้นี่แต่ซุนนี่เนาะซุนไอ้หม่องนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
อันนี้เฮ็ดตู้มีเนียม
อ๋อเฮ็ดมิเนียมบ่
มาที่นี่ไปพุ่นไปโรงงานของดาวอยู่พุ่น
อ๋อน็อตดาว
เออเอาให้ทั่วให้ทั่ว
ได้แล้วสิขอไปเบิ่งอลูมิเนียมกันเนาะอันนี้เพิ่นประกอบแม่นบ่
แม่นแม่นเออ
พี่โพด อ๋อหม่องนี้ประกอบเนาะ
เออเอาให้มันดังไปเลย้
โอ ได้
เออ
หาหม่องจอดรถดีๆก่อน
เตรียมมีดลาดไล่เลย
<laughs> โอ้เจ้าของเพิ่นอนุญาตแล้ว
เอาลาดไล่เลย
บัดนี้เฮาก็มาอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองเรือ นี่เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ โรงงานเฟอร์นิเจอร์เรียงแถวกันเลยครับเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ที่ส่งออกไปสปป.ลาวแล้วก็ไป กัมพูชาแล้วก็ภายในประเทศหจก.ดวงจันทร์เฟอร์นิเจอร์ 2021นะเราจะพาเขาไปเบิ่งในโรงงานกันครับ เว้ย ว่านะครับ ลายนี่งามแฮะนี่มักลายนี่ โอ้ มาเบิ่งหม่องประกอบตู้มิเนียม นี่ตู้กับข้าวหนาฮักจังสีนางนี่จังสีนี่ นี่จังสีนี่จังงามนี่ แบบเฮาแบบไป เอาไปไว้อยู่เรือนไหมหม่องเฮาเฮ็ดกินไหม อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดโชว์ซื่อๆก็ประมาณ700 700แต่เฮานี่มาเบิ่งหม้องประกอบ นี่ หม้องประกอบตู้ เห็นบ่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดไว้เลยเห็นบ่นางนะ ฮะ ก็เฮ็ดคืออ้ายล่ะ นี่เขาขึ้นแบบไว้เห็นบ่เขาขึ้นแบบนี่มาเบิ่งหม้องนี้นี่ แล้วก็โซนไผโซนมันไหมครับแต่ว่าแบบว่ามื้อหนึ่ง10หลังจังซี้10หลังกับ800บาทเพิ่นว่าเห็นบ่เพิ่นว่า หลังละ80บาท
5 4 3 2 1
เขาก็จะเขียนชื่อไว้เนาะ เฮ็ดแล้วเขาก็เขียนชื่อไว้เด้ อ่ะเราสิไปอีกเบิ่งอีกแผนกหนึ่ง
เด้เขาก็เฮ็ดแบบนี้เริ่มต้น
แม่ นนี่โครงเหล็กนี่เด้ โครงเหล็กก็มีแผนกทาสีสมัยแต่กี้อ้ายก็รับจ้างทาสีได้โครงละรู้ว่าเขาจ้างเป็นโครงเด้ โครงละ5 บาทแต่ว่าโครง5 บาทเป็นโครงใหญ่คันโครงส่ำนี้โครงละ3 บาททาสีตู้มื้อหนึ่งได้40โครงจั่งซี้30โครงก็พอแล้วเสาร์อาทิตย์ไหมเสาร์อาทิตย์มารับจ้างทาโครงตู้ไหม เนี่ยสมัยแต่กี้มารับจ้างทาโครงเหล็ก อ่ะเราสิไปเบิ่งหม้องมาพามาเบิ่งเบื้องหลังการเฮ็ดตู้ นั่นใส่ นี่ตู้กับข้าว โอ้พาเบิ่งตู้กับข้าว
ยังทันใส่กระจก
หัวมันได้ใส่กระจกนี่เด้สร้างประกอบ ผู้ใดตัดนี่ลุงละบ่น่าละบ่นะ
ฮะ
แม่นน่าละตัดบ่หรือผู้ใดตัด นี่เด้วิธีประกอบนี่
นี่ประกอบ
ให้เพิ่นประกอบให้เบิ่งก่อนมื้อนี้เรามาเบิ่งหจก.ดวงจันทร์แต่มื้อนี้เราจะไปเบิ่งฮอด อำเภอปราสาทเด้อมื้อนี้สิไปฮอดอำเภอปราสาทมื้อนี้ชุมพลก่อน <laughs> นี่เด้เนาะเขามุมยิงข้างในเนาะ
นี่น็อต
น็อตอ๋อนี่เด้นี่ได้แล้วเป็นหยังคืออยู่เนาะมันจะมีมุมเก็บข้างในอีกเทื่อนึงจังซี่เนาะ
มุมยาง
มีมุมยางนี่ ก็ยิง
รีเวทใส่รีเวทนะ
ไปเบิ่งนะครับเบิ่งในมุมยาง ขออนุญาตเนาะ นี่ได้นั่งมุมยางนี่ก็สิใส่เข้ามาในช่องนี้นี่เห็นแล้วนี่
ใส่ฉาก
จะใส่อยู่ในช่องนี่เริ่มแต่จะยิ่ง โอ้มีได้ตัวอย่าง ว่าแล้วยังคืออยู่ง่ายเลยเนาะ เอารีเบตนิ่งเลย มือนึงในจักหลังครับประกอบ
10 หลังนี่แหละ
ได้10หลังเพิ่นให้หลังละเท่าใดซุมื้อนี้
ผัวเมีย ให้800สำเร็จ
สำเร็จเลย
800เลย
800 บาท โอ้ สวัสดีป้าขออนุญาตหน่อยเด้อ อ๋อนี่เด้อใส่มุมเนาะประกอบนิ่ง อันนี้ตู้กับข้าวเนาะต้นนี่ตู้กับข้าว ดีแล้วเนาะอยู่บ้านเฮาเฮียนก็อยู่แถวนี้นะสบายแล้วบัดนี้
พอได้ใช่แล้วครับ
บ่ต้องไปไสก็ย่างมาก็ได้เนาะ
ย่างก็ได้
<laughs> ไปเบิ่งวิธีตัดเพิ่น โอ้ตู้เบอร์หนึ่ง10ลัง
ไป ดาวแบบนี้
น็อตดาวบ่ได้เข้าไปเบิ่งน็อตดาวเลยบ่ขอเฒ่าแก่โต้นเพิ่นอยู่ไสเนาะเพิ่น
อีหยังก็ตอนที่เกี่ยวข้าวบ่ทันนะพี่น้องมื้อนี้เราก็มาย้อนหลัง <laughs> สาวจ้อยจะมาเบิ่งเกี่ยวข้าวหน้าปัง
นี่เขาเกี่ยวข้าวหน้าปัง
หน้าปีเราบ่เห็นพี่น้อง
หน้าปีเขาเกี่ยวแล้ว นี่เป็นหน้าปังหน้าปัง
เอ้า มีน้ำก็เกี่ยวได้พี่น้อง
อ๋อแต่เขาเกี่ยวในน้ำเนาะ มาเดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้เราจะไปที่เขื่อนยาง ท่านผู้ชมเส้นทางไปเขื่อนยาง โอเค
เอ้าจุดนี้คือเคยมาเหรอ มาเบิ่งสิเป็ด เขื่อนยาง
ก็เอาค่ายขึ้น มาท่านผู้ชมสิพาเข้าไปข้างใน พื้นที่ควบคุม นี่ครับห้ามดื่มน้ำว่ายน้ำสถานซักผ้าห้าม วิ่งเดินเล่นบนฝายยาง ย่างลงมาเบิ่งเฮา มาเบิ่งใกล้ๆก่อน นี่หม้องนี้เป็นหม้องสูบน้ำเนาะเพิ่นจะสูบน้ำขึ้นมา นี่มาผ่านปั๊มกับปั๊มน้อยๆเองแรงสองแรงเนาะ ปั๊มน้อยๆนี่เอาน้ำมาเติมเขานี่ นี่หม้องเติมน้ำนี่ นี่เด้หม้องเพิ่นเติมน้ำ เพิ่นจะเอาน้ำเติมเข้าไปในนี่ พอเติมน้ำเสร็จปุ๊บเห็นบ่น้ำก็จะไปอยู่ในยาง ไปอยู่ในยางยางก็จะดันขึ้นดันขึ้นก็ปิดแม่น้ำมูลไว้ เพิ่นก็จะปิดแม่น้ำมูล อ๋อเคยเห็นเลย นี่เนาะเทคนิคการ เติมยางเติมลมบ่แม่นเติมลมยางเติมน้ำใส่ยาง ยางนี่ก็จะมี ความหนาเดี๋ยวพามาเบิ่งความหนาก่อน มาเบิ่งความหนาของยาง อู้ ก็ประมาณ10เท่าใดเนี่ย10 12 มิล12 15 มิล ประมาณ15 มิลบ่ถึง15 มิล
แห้งเนาะ
10 12 มิล ยาง สีหนาประมาณ10 12 มิล ยางหนาประมาณ 12 มิล คล้ายๆกับบังโคลนรถหนาๆคล้ายๆกับบังโคลนรถ โอ้ท่านผู้ชมนี่ เติมน้ำเข้ามา ตอนนี้เพิ่งจะปิดน้ำไว้ ตึงยาง เติมน้ำ โอ้โหแตกมีห้อยแตกครับท่านมีห้อยแตก ไอ้ที่เห็นเสาหลายๆนี่บ่แม่นหยังเนาะ เพิ่นเอาใส่หม้อง ทาดไปไกลๆพุ่นนั่นท่านผู้ชมเห็นบ่ไกลๆพุ่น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 เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแก้มลิง แก้มลิงแล้วก็เป็นการขุดทรายแล้วเฮ็ดแก้มลิงครับ เขื่อนยาง ไป เราจะออกจากจุดนี้เนาะเราจะไปจุดอื่น หน้าแล้งนี่คนหลายหลายครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อสงกรานต์นี่เพิ่นก็จะมาเล่นน้ำอยู่บริเวณจุดนี้ล่ะ สงกรานต์เขาจะมาเล่นน้ำอยู่นี่ล่ะ เล็กเลย
คือสิดำเอาเนาะ บ่แม่นคือสิดำคือสิคักแบบ งวงยาว
ง่วงเลย ง่วง มาให้ดู เขาบ่ค่อยมีน้ำปานใด
แบบแรงๆแห้งๆแรงงาม
นี่แรงก็เลยฟัง มองนี่แรงก็เลยเบิ่งโอ้ยท่านผู้ชมเขาตายหมด ปิดกล้อง เขาบ่มีน้ำเพราะว่าโซนนี้เพิ่นได้จัดสรรน้ำมาบ่ถึง พอจัดสรรน้ำมาบ่ถึงครับเขายืดต้นตายเป็นแถวเลย เบิ่งนั่งเสียดาย
เพิ่นเอาใส่น้ำอยู่ไส
น้ำที่สูบมาจากเขื่อนนั่นล่ะแต่มาเบิ่งโตที่เป็นห่วงเนาะขนาดแบบ ขนาดห้อยเป็นห่วงเลยนี่เบิ่งห่วงเนาะคันว่าเขาอุดมสมบูรณ์ห่วงสิใหญ่ส่ำใดเนาะ เบิ่ง ขนาดเขาบ่สมบูรณ์นี่นี่ เม็ดเขายังไงปะนี่ นั่นนะยืนต้นตายเป็นแถวเลยเนาะ โอ้หม่องนี้เพิ่นหลอกเด้เห็นว่าเพิ่นหลอก ป้าเขาในต้นเตี้ยคืออยู่ลาวเลย เขานี่ต้นซ้ำอยู่ลาวเลยแม่นบ่ล่ะ
คือ แม่นต้นเตี้ยคือสาวจ้อยใส่เลยพี่น้อง
ต้นเตี้ยแม่นอยู่ ต้นเตี้ยแต่ว่าห่วงใหญ่แฮง เบิ่ง
อันนี้ยังมีน้ำรอเลี้ยงอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่านี่เป็นขนาดเขาหน้าวาน วานเอา
ก็ยังเป็นกอคือดำเลย
แม่นเอาก็แต่พันธุ์เขา
นี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆยังเป็นแบบคือบ่แม่นหวานนะเป็นกอคือดำเลย
นี่เด้ทางนี้นี่หนาแฮง ฟังสิห่วงเขามีแต่ห่วงใหญ่ๆเลย นี่ ห่วงเขา
เต็มเบิดทุกหน่วยเลยนะ นี่นะเต็มเบิดเลย
แต่ว่าขนาดเขาพันธุ์แบบต้นบ่สูงอะซ้ำอยู่ลาวเนาะ ซ้ำพันธุ์อยู่ลาวเลยต้นเตี้ย
3 เดือนบ่
ๆบ่ทำกันดอกเพิ่นก็ อ่ะ4 เดือน5 เดือนหาได้เกี่ยวอ่ะประมาณ3-4 เดือนนี่อ่ะ4 เดือนที่5คือเกี่ยว เป็นจั่งใด ซิมเม็ด
เม็ด หอม
อันนี้เป็นเขาบ้านตะลุงครับ อยู่บ้านตะลุง อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะ นั่นนี่ถ้าจะมุ่งหน้าไปที่ หมู่บ้านสุดท้ายของตำบลหนองเรือคือบ้าน
หมู่บ้านอันนี้เนาะหมู่บ้านขุนเจทอง
ขุนชัยทองครับเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของตำบลหนองเรือเลยนะหมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์พันธุ์ช้างครับอนุรักษ์พันธุ์ช้างเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาเบิงหมู่บ้าน ขุนชัยทองมา เป็นจังไดครับขนาดเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับแต่มีชื่อเสียงในการอนุรักษ์พันธุ์ช้าง แล้วก็สร้างหลายที่สุดนะครับ ครับแต่ว่าสร้างบ่อยู่ แต่ว่าเขาจะพามาเบิง วัด หม้องนี้มันจะมีศาลประกำช้างอยู่ มาดูศาลประกำช้าง นี่ครับศาลประกำช้าง นี่เห็นช้างก็จะอยู่เต็มเลย เข้ามาที่วัด บ้านขุนชัยทอง อันนี้เป็นหมู่บ้านเรือนไทยโฮมสเตย์ รู้สึกว่าเขาจะเฮ็ดโฮมสเตย์ไว้หลายแห่ง มาเบิ่งวัดบ้านขุนชัยทอง วัดนี้ก็เฮ็ดตั้งแต่สมัยบ่าวต้อมอายุน้อยๆ เนาะ อายุตอนนี้ก็น่าจะบ่ต่ำกว่า 20 กว่าปีแล้วครับ วัดแห่งนี้บ่ต่ำกว่า 20 ปีแล้ว หมู่บ้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องช้าง แบบแต่ละบ้านนี่จะเฮ็ดแบบเลี้ยงช้างหลายแฮง แต่ละบ้าน แต่ทุกหลังคาเฮือนนะครับ จะมีแต่ช้างเลย แต่ส่วนมากจะเลี้ยงช้าง ทุกหลังคาบ้าน นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งป้าย อ่านป้าย เนาะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มาที่รับชมหมู่บ้านขุนชัยทอง ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยให้ช้าง พาไปเบิ่งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่หม่องใด เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกัน บ้านขุนชัยทองบ้านใหญ่อยู่ครับ
ปิด สวัสดีค่ะ
สุดบ้านแล้วนี่ สุดบ้านแล้ว สุดหมู่บ้านครับ บ่มีหยังครับ ก็กลับรถ เป็นทางตัน ซอยหลายแฮงครับ นี่นะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ติดทางเลย แต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยได้เข้ามาลึกปานนี้เด้อครับ
มื้อนี้สาวจ้อยก็ได้มาเลาะในหมู่บ้านนะพี่น้อง หมู่บ้านแต่ละเทื่อก็บ่มีแต่ผ่านไปซื่อๆ แต่อันนี้ก็จะ เลาะทุกๆซอยพี่น้องในบ้าน บ้านยังไง
บ้านขุนชัยทอง นี่จะเป็นหมู่บ้าน
เจาะลึกเข้าไป ในหมู่บ้านอีกแล้ว แล้วก็ทุกซอยพี่น้อง
ตะกี้เพิ่นจะเฮ็ดหม่องให้ช้างอยู่นี่ล่ะ หม่องที่ให้ช้างอยู่นี่ จัดงานอยู่นี่ล่ะ จัดงานแต่ละปี อนุรักษ์พันธุ์ช้าง อันนี้ก็เป็นที่ส่วนโตหมดนะ เพราะว่าแต่นี่จะเป็นที่ส่วนโต คือโซนนี้จะเป็นแบบหม่องเขาเลี้ยงช้างหมดเลย คือไปนี่จะเป็นหม่องเขาเลี้ยงช้างเลย นี่ก็เป็นสำนักสงฆ์นะครับ นี่สำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์ ครับ นี่ แล้วก็หม่องนี้ก็เห็นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงามเลย ก็เฮ็ดงามอยู่ มา ท่านผู้ชม สิ้นสุด สิ้นสุดของตำบลหนองเรือแล้ว ตำบลหนองเรือจะสิ้นสุดในจุดๆ นี้ครับ นี่ ตัวนี้ก็สิ้นสุดของตำบลหนองเรือแล้วครับ พ้นไปนี่ก็จะเป็นตำบลดูนาหนองไผ่นะครับ เป็นหมู่บ้านช้างคือกัน สำหรับผมนี่ก็พาน้องจอยเนาะ พากันเดินทาง พาเบิ่งของดีตำบลหนองเรือเนาะ พาเบิ่งของดีตำบลหนองเรือ แต่คือแบบพาขี่สรุปยอดนะครับผม แล้วว่าเลยเอาลึกรายละเอียด เดี๋ยวลึกรายละเอียด เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะให้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งละเอียดอีกเทื่อนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวต้อม สาวจอยแต่ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะ จะได้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สบายดี สวัสดีจ้า